ผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้รัฐบาลจะสามารถแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เป็นศูนย์ได้แต่ไม่เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการดำรงชีวิตของประชาชนได้เพราะสังเกตจากวิธีคิดวิธีการทำงานของรัฐบาลยังย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่สถานการณ์โควิด -19 ไม่ได้หมายความเพียงแค่จำนวนผู้ติดเชือ้อจำนวนผู้ป่วยจำนวนผู้ตายหรือจำนวนผู้รักษาหายเท่านั้นแต่หมายถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลกทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่โลกจะเปลี่ยนไปตลอดการในหลายประเทศสถานการณ์ของโรคเลยจุดสูงสุดไปแล้วผู้คนในสังคมต่างเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเชื้อไวรัสนี้ แต่สถานการณ์เลวร้ายทางเศรษฐกิจยังไม่ถึงที่สุด และยังไม่มีใครคาดเดาได้ว่าถึงที่สุดของผลกระทบนี้คือจุดไหนอย่างไรในประเทศไทยนานนับเดือนที่ผ่านมาเราถูกทำให้ใจจดใจจ่ออยู่กับตัวเลขผู้ติดเชื้อทั้งที่ตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมีมากมายกว่านั้นหลายเท่าแล้ววันนี้เมื่อเรื่องการระบาดของโรคลดลงการระบาดของอาการอดอยากหิวโหยของผู้คนจึงปรากฏออกมาแรงและชัดขึ้นทุกที ในทัศนะผมเห็นว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ร้ายแรงที่สุดเท่าที่มวลมนุษยชาติเคยพบมา ฤทธิดเดชของมันไม่ได้อยู่ที่การเข้าไปอยู่ในร่างกายคนแต่ฤทธิดเดชท,ที่แท้จริงอยู่ที่การเข้าไปทําลายกระบวนการทางสังคมเดิมทําลายโครงสร้างทางเศรษฐกิจเดิมและมีอิทธิพลเหนือวิถีชีวิตเดิมของมนุษย์ทั่วโลกตราบเท่าที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันยังไม่มียารักษามีทางเดียวเท่านั้นคือเราต้องรีบกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติโดยการอยู่ร่วมกับเชื้อนี้ ผมไม่ได้บอกให้หลับหูหลับตาเดินออกจากบ้านมาใช้ชีวิตแต่ผมเรียกร้องให้เปิดหูเปิดตาเข้าใจความจริงและกำหนดรูปแบบการใช้ชีวิตคนเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคได้แล้ววันนี้เกิดความเข้าใจมากขึ้นอย่างมีนัยะสำคัญสังเกตได้จากการออกตั้งจุดบริการอาหาร15วันติดต่อกันของผม ผู้คนที่ออกมาแม้เต็มไปด้วยความอดอยากหิวโหยแต่ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยให้ความร่วมมือกับมาตรการคัดกรองไม่มีใครเอะอะแสดงความไม่พอใจคนเคยเป็นแฟนคลับเป็นกองเชียร์เห็นหน้ากันในสถานการณ์ทางการเมืองนานๆเจอกันทีปกติจะจับไม้จับมือโอบเอวโอบไหลนี่รักษาระยะห่างแบบคนเข้าใจสถานการณ์ภาพแบบนี้อธิบายว่าคนส่วนใหญ่ทำใจแล้วว่าจะต้องอยู่กับมันอีกนานและ รู้ชัดด้วยว่าจะอยู่กับมันอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคปลอดเชื้อแต่มนุษย์ไม่เคยเรียนรู้ที่จะอยู่กับความหิวโหยได้นานๆไม่มีกระบวนการเรียนรู้หรือกระบวนการทางสังคมใดที่จะทำให้มนุษย์รับความหิวโหยได้อย่างต่อเนื่องและทําใจว่าจะต้องอยู่ในสภาพนี้มีแต่กระบวนการทางเศรษฐกิจการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิต เท่านั้นที่จะทําให้มนุษย์พ้นจากความหิวโหวยแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ผมเคยเรียกไอโรคระบาดนี่ง่ายๆว่าโรคหาลองถามใจคนทั่วไปก็ได้ครับว่าถึงวันนี้ระหว่างโรคหากับโรคหิวคิดว่าจะมีชีวิตรอดได้จากโรคอะไรง่ายกว่า การป้องกันร,รักษาควบคุมการระบาดของโรคให้คะแนนผ่านครับเดินหน้าต่อไปแต่การรักษาโรคหิวให้กับประชาชนสอบตกแล้วทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้ แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าให้คนมีกินไปวันวันยังทําไม่สําเร็จเกิดปัญหาฟ้องตัวเองอยู่ทุกวันหน้ากระทรวงการคลังไม่ต้องพูดถึงมาตรการระยะยาวที่จะใช้เม็ดเงินถึง1.9ล,ล้านล้านที่เต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนและมากด้วยคําถามจากหลายฝ่ายวันนี้เรื่องโรคหาปล่อยหน่วยแพทย์เข้าได้ครับผมเชื่อว่าเขาคิดเขาทํากันได้แต่โรคหิวเนี่ยรัฐบาลจะยังไง ล็อกดาวคนไม่มีงานไม่มีเงินมาเป็นเดือนถึงวันนี้คลายล็อก6ประเภทผมไม่เชื่อว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้เพราะสถานการณ์ในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างจะใช้มาตรการเหมือนกันหมดก็คงตอบโจทย์ไม่ได้ผมเคยเสนอมาหลายรอบวันนี้จะย้ำข้อเสนอเดิมอีกทีแทนที่จะกำหนดมาตรการคลายล็อกเป็นรายมาตรการน่าจะกำหนดเป็นรายพื้นที่ เช่น9จังหวัดที่เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลายเปิดได้หมดครับยกเวน้นผับบาร์สถานบันเทิงหรือกิจกรรมที่จะต้องรวมคนไม่ใช่6ประเภทอย่างที่กำลังประกาศอยู่นี้เอา9จังหวัดปลอดเชื้อเป็นพื้นที่นำร่องปิดทางเข้าออกให้แข็งแรงคนในจะออกคนนอกจะเข้าต้องอยู่ภายใต้มาตรการคัดกรองเข้มข้นสูงสุดแต่กิจการห้างร้านทั้งหลายให้เขาเปิดบริการ แต่ละผู้ประกอบการจะออกแบบวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้บริโภคเข้ามาใช้บริการตัวประชาชนผู้เป็นผู้บริโภคก็จะมีมาตรการในการดูแลป้องกันตัวเองเช่นเดียวกันมันน่าจะเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกแบบนี้ไหมครับถึงจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ที่ผ่านมาบางจังหวัดปิดล็อกพื้นที่คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าแต่คนติดเชื้ออยู่ข้างในเขาก็ยังทำกันแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อยังลดลงได้ นี่เอาจังหวัดที่ไม่เคยมีผู้ติดเชื้อเลยปิดล็อกแน่นหนาให้คนพื้นที่เขาทำอยู่ทำกินกันไปไม่แน่นะครับลองสอบถามกันดูอาจจะมีจังหวัดยกมือขึ้นมาขอเป็นจังหวัดนำร่องก็ได้ ไม่มีใครดูแลประชาชนให้รอดพ้นจากโรคนี้ได้เท่ากับตัวประชาชนเองแหละครับแล้วตัวประชาชนเองนั่นแหละที่รู้ว่าทั้งโรคหาและโรคหิวทำให้เขามีโอกาสตายได้ไม่น้อยไปกว่ากัน แต่ถ้าเลือกทำงานเป็นรัฐราชการอย่างที่ผ่านมาเอาปลัดกระทรวงมานั่งหัวโต๊ะในทุกกรรมการกลไกระเบียบกฎหมายหลักเกณฑ์หลักการทั้งหลายจะกลายเป็นเรื่องเถอะถ้าเป็นอุปสรรคไม่ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงมาตรการแก้ปัญหาของรัฐบาลได้โดยง่ายดูเถอะครับหลายเรื่องที่ออกมาแล้วบอกว่าเป็นมาตรการแก้ปัญหาไอ้ที่ไปติดขัด คือติดขัดอยู่ตรงระเบียบหลักเกณฑ์กติกาทั้งสิ้นทั้งทๆที่ตัวกติกาทั้งหลายก็กรรมาการหรือคณะทํางานนั่นแหละเป็นคนกําหนดออกมาเมื่อเห็นอยู่ว่ากติกามันแก้ปัญหาไม่ได้และในที่สุดกติกากลายเป็นปัญหาแทนที่จะเลือกลดข้อจํากัดของกติกากลับเลือกที่จะคงความเข้มแข็งของกติกาเอาไว้ถ้าความหิวมันรู้จักเคารพกติกาบ้างก็ดีสิครับผมถึงเรียกร้องไง ว่าถ้าจะเอากันแบบนี้ก็ขอให้นายกรัฐมนตรีและคนใหญ่คนโตในรัฐบาลทั้งหลายชวนลูกชวนเมียอดข้าวอยู่กับบ้านสักวันหนึ่งแล้วท่านคิดแก้ปัญหานี้เพื่อจะเข้าใจอะไรมากขึ้นเมื่อใช้ระบบราชการในการแก้ปัญหาแล้วไม่มีการกระจายอำนาจไปยังส่วนภูมิภาค ที่บอกว่าให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดพิจารณาที่จะผ่อนคลายการล็อกดาวก็เป็นแต่เพียงมาตรการควบคุมการระบาดของโรคแต่ไม่ได้ให้เครื่องมือในการเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจและการดำรงชีวิต ผู้ว่าแต่ละจังหวัดจึงทําได้เพียงแค่สั่งเปิดสั่งปิดกิจการแต่ไม่มีงบประมาณไปแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงและทันทีเราจึงเห็นข่าวผู้ว่าจังหวัดเลยไปไถ่ของจากโรงจำนำให้ชาวบ้านจึงเห็นข่าวผู้ว่าพิษณุโลกควักเงินตัวเองจ่ายช่วยเหลือประชาชนเรื่องพวกนี้พอได้รับรู้ก็ได้เพียงชื่นใจครับแต่แก้ปัญหาใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้ไม่ได้ ส่วนมาตรการระยะยาวคือการใช้งบประมาณ1.9ล้านล้านในการฟื้นฟูเศรษฐกิจผมเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องที่ให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันเพื่อถกอภิปรายและพิจารณาเรื่องนี้ปัญหาใหญ่ขนาดนี้นายกรัฐมนตรีจะใช้แต่ปลัดกระทรวงกับข้าราชการอยู่ได้ยังไง ตัวแทนของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายเขาต้องมีบทบาทและได้ปฏิบัติหน้าที่ที่จริงไม่จำเป็นต้องให้ใครเรียกร้องเลยครับเป็นดุลยพินิษ์ของนายกรัฐมนตรีที่จะรวบรวมเสียงในรัฐบาลเปิดสภาให้ปากเสียงของประชาชนได้ทำงานคู่ขนานไปกับรัฐบาลได้ทันทีแต่นี่นอกจากไม่ริเริ่มแล้วยังตีกัน แถมยังมีลูกหาบมาตีกินว่าพวกที่เสนอให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันคือพวกจ้องจะเล่นเกมการเมืองเล่นงานรัฐบาลถ้าคิดได้แค่นั้นต้องย้อนกลับไปเป็นรัฐบาลรัฐประหารครับไม่ใช่รัฐบาลที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้งเหมือนตอนนี้กรอบวงเงินกู้มหาศาลต้องการรายละเอียดต้องการความชัดเจนและต้องการให้กลไกตรวจสอบได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่นี่เกมดูเหมือนรัฐบาลต้องการจะใช้ข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาเอากฎหมายเงินกู้เข้าสภาช่วงปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งวิกฤตความหิวโหวยของประชาชนกำลังพุ่งขึ้นสูงสุดพอดีแล้วใช้บรรยากาศนั้นกดดันการทำหน้าที่ของสภาว่าจะพิจารณากันช้ากันนานไม่ได้เนื่องจากชาวบ้านรอการแก้ปัญหา กฎหมายก็จะถูกเรียกร้องให้ผ่านไปโดยเร็วการพิจารณาตรวจสอบก็ทำได้แค่ลวกๆแล้วในที่สุดปลายทางของวงเงินก้อนนี้อาจจะกลายเป็นมหาวิกฤตการทุจริตคอร์รัปชันหรือการบริหารจัดการงบประมาณที่ไร้ศักยภาพปัญหาก็จะตกอยู่ที่ประชาชนในที่สุดผมไม่ได้ติเรือทั้งโกลนไม่ได้ติโขนก่อนทรงเครื่องแต่ดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ผ่านมาสิครับเอาเฉพาะแค่ช่วงโควิด1ิ รัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวก็จะซื้อเรือยกพลขึ้นบกเดี๋ยวก็จะซื้อยานยนต์หุ้มเกราะเดี๋ยวก็จะเข้าร่วมเป็นสมาชิก CPTPP ถ้าประชาชนไม่ช่วยกันโวยวายสังคมไม่ช่วยกันตรวจสอบป่านนี้ผ่านไปแล้วทุกเรื่องแล้ววงเงินกู้1.9ล้านล้านแม้ว่าจะค่อยๆทยอยกู้มาก็ตาม จะปล่อยให้เดินข้ามหัวตัวแทนของประชาชนไปอยู่ในมือในดุลยพินิษของรัฐบาลที่มีวิธีการทำงานแบบที่ผ่านมานี้ได้อย่างไรพลเอกประยุทธ์กับลูกหาพักพลังประชารัฐออกมาคัดค้านก็ยังพอทนนะครับเพราะเห็นกันอยู่ว่ากติกานี้ร่างมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะแต่คุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานรัฐสภาไปเอากับเขาด้วยไม่แสดงท่าทีให้ชัดเจน ว่าสถานการณ์นี้รัฐสภาต้องรีบทําหน้าที่อ้างแต่เพียงประธานรัฐสภาไม่มีอํานาจอ้างแต่เป็นเรื่องจํานวนเสียงตามตัวบทกฎหมายวิกฤตใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้แล้วยังมาคิดเป็นหลักการเป็นขั้นตอนปกติไม่ต้องคนอายุ80อย่างคุณชวนแล้วครับเอาใครที่ไหนมาทําหน้าที่ประธานรัฐสภาก็ได้นี่ไม่ใช่หาเรื่องมาโจมตีหรือเอาสถานการณ์โควิด19มาเล่นเกมการเมืองนะครับ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆไม่พูดกันชัดๆไม่ได้ถ้าจะหาคนเล่นเกมการเมืองในสถานการณ์นี้ต้องไปดูในพักพลังประชารัฐที่เขากำลังเล่นเกมแย่งเก้าอี้หัวหน้าพักแย่งเก้าอี้กรรมการบริหารและแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีพี่ว่าพลังประชารัฐเขาจะมีการเปลี่ยนหัวหน้าพักกันจริงไหมดีน่าจะจริงนะเป็นข่าวออกมาสักขนาดนี้แล้วก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว เห็นบอกว่ากรรมการบริหารพรรคบางคนเซ็นใบลาออกแล้วด้วยไม่เชื่อไปถามคนที่เคยเป่านกหวีดแล้วมาเป็นรัฐมนตรีดูสิแล้วมันจะเป็นพลเอกประวิตยจริงไหมพี่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพลเอกประวิตยมันหมายความว่า,ายังไงน่าจะจริงนะพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพักเพราะเห็นบางฝ่ายข้างในเขาเชียร์กันอยู่นี่ถ้าเกิดพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพักจริงๆก็หมายถึงพักพลังประชารัฐเขาคงอยากประคับประคองอะ่ะ ประคองให้พักเดินต่อเองี้ยแหละพี่ประคองพลเอกประวิทย์นี่แหละให้เดินไหวลํำพังแกเดินเองเนี่ก็จะลำบากอยู่แล้วถ้าให้เป็นหัวหน้าก็คงประคองกันไปทั้งวัน